พระธาตุดอยเล็งนะคะ อยู่ข้างบนเขานะคะ <laughs> ตอนนี้หมอกกำลังมานะคะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ ไม่ใช่ตอนเช้า มองลงไปข้างล่างจะเป็น จังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งอยู่ในแอ่ง สวยงามค่ะ น่าขึ้นมาเที่ยว
คนเลยเฮได้นะแต่บอกไม่มีว่า
มีร้านกาแฟด้วยค่ะ
บินได้ไหวไหมเนี่ยว่า หัวแต่ยังเป็นหาแล้วสะพานลอยข้ามถนนไปยังหัวมันเดียวนี่บันไดนะ ขึ้นแล้วห้ามเหลียวหลัง
สามารถนำรถขึ้นมาได้ด้วยนะคะ บันไดแค่ 399 ขั้น สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ที่พาหนูมานะคะ หนูมีโอกาสได้มาแน่นอนค่ะ